อยากให้เจอญี่ปุ่นนะ
คุยกันเล่นนะครับเนี่ยมา
ไม่อยากให้เจอญี่ปุ่น
ทำไมถึงอยากให้เจอญี่ปุ่น
อ่ะ อยากเห็นเด็กญี่ปุ่นกับเด็กไทยเจอกันบ้าง
อ่า
จริงๆถ้าเจอกันเลยก็ดีนะเพราะว่าU20
ค่ะ
เราก็เจอ ใช่ไหมเราเจอญี่ปุ่นและเกาหลีเลย
ค่ะ
เดี๋ยวทั้งคู่
เกาหลี
โดนทั้งคู่เลย
<laughs>
คือ U20 อะในแง่การพัฒนาผมว่า perfect มากเพราะว่า อันนั้นมันเอาเข้า4ทีมแต่อันนี้มันเอาเข้า8ทีมฉะนั้น
ค่ะ
หลบหลีกได้ก็หลบหลีกไปก่อนในมุมเรานะซึ่งมันหลบหลีกไม่ได้หรอกมันอยู่ที่การจับสลากอยู่แล้วแต่ถามว่าตรงเนี้ย
อ่า
มีโอกาสแต่ถ้า U20 เนี่ยบอกได้เลยว่าเตรียมทีมให้ดีที่สุด นะครับเพื่อมองถึงครั้งหน้า แต่อันเนี้ยเตรียมทีมให้ดีที่สุดเพื่อต้องไปให้ได้
อ่า
16เอา8เนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะมันมีโอกาสนะแบมคราวนี้ถ้าเราดูเนี่ยอาจจะดูเพื่อนๆเพื่อนๆ
ค่ะ
จับสายมาคุณริก DOA บอกซาอุอุซเบย์ไทยอินโด
อืม
อืม
<laughs>
ก็แล้วแต่เขามองเขาว่าเขาอาจจะ เอาจริงอันนี้มันก็อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหนักถ้าเป็นสายนี้ใครอีกอ่ะ
อ่า หลายคน
หรือว่าซาอุกับ
คุณนุ่นนะคุณนุ่นบอกว่าซาอุออสเตรเลียอินโดไทย
ซา
หลายคนเลือกซาอุ
ซาอุกับอิหร่านอันไหนง่ายกว่ากันครับถ้าแต่ว่าซาอุเป็นเจ้าภาพไงพี่มันเลยได้อยู่โถหนึ่ง
อ่า
มันก็ง่ายอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่ คือพอเขาจับ คือตอนนี้มันขยับ คือมันขยับด้วยไง หมายถึงว่าแบบ โถสองมันก็มีขยับด้วยไง เพราะเราก็ล่นมาจาก2ก็เป็น3อะไรเงี้ย
อืม
ก็ถ้าเป็นแบบเนี้ยโถหนึ่งมันก็ จะโถหนึ่งก็
แต่จะเจอเจ้าภาพ
จะเอาเจ้าภาพเลยเหรอ
โถหนึ่งก็
จะเจอพลังเจ้าภาพหรือเปล่าพี่
แต่โถหนึ่งก็เจอโถหนึ่งมันเจอใครก็หนักนะ
ค่ะ
อิหร่านก็ไม่ได้อิหร่านก็ไม่เบาแล้วใครจะบอกอิหร่านเนี่ยข้อความบอกอิหร่านบอลเด็กไม่ค่อยแกร่งเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่า โอเคอิหร่านอาจจะไม่ได้แชมป์ไอ้พวกฟุตบอลรายการอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ขาประจำอ่ะแต่คุณลองไปดูว่าถ้าเขาไม่แกร่งจริงอ่ะ ทุกวันนี้เขาก็เป็นขาประจำชุดใหญ่ใช่ไหมล่ะที่เล่นแบบฟุตบอลโลกอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่คนอยากให้เจออิหร่านเยอะนะ
อืม ซาอุด้วยค่ะไม่รู้ทำไมเจอเจ้าภาพไปเลย
จริงๆก็ โอ้โห
แต่เกาหลีก็หนักนะสำหรับแบมอม อ๋อคนเม้นว่าอยากดูแบบโหด
มันก็หนักอยู่แล้วแหละ ก็ผมว่ามันก็ดีนะถ้าแบบโหดๆแล้วเราไปได้มันก็แบบ มันก็ภาคภูมิใจในการเตรียมทีมอะแต่ว่าตอนเนี้ยเรื่องเตรียมทีมเราไม่ห่วงแล้วเขาเตรียมเต็มที่อยู่แล้ว
คอมเมนต์มาเต็มเลยครับ
ๆอ๋อ
บอกว่าทีมไหนก็ได้แต่ขอเจออินโด
อ๋อเขาบอกว่า ซาอุเบาสุด ซาอุเบาสุด
คือโอเคแหละซาอุเบาสุดแต่ว่าคุณมองว่าเขาเป็นเจ้าภาพไงแล้วอยู่โถหนึ่งแต่ผมว่า
อ่า
รอบเนี้ย ที่เขาได้เป็นเจ้าภาพอ่ะเขารู้ล่วงหน้าเขาเตรียมนะ
อืม
ผมว่าผมขออิหร่านนะถ้าผมขออิหร่าน
เออ อิหร่านก็ดี
เอาอิหร่านอย่างน้อยคือก็แบบ ไม่ต้องเจอเจ้าภาพสักนิดนึงแล้วกัน
เฮ้ย
คือมันน่าจะแข่งก็พอกันแหละไม่น่าต่างกันมากหรอกนะครับเจออิหร่านดีกว่า
ครับ
โถหนึ่งเจออิหร่าน โถสองนี่ก็ถ้าเลือกก็ต้อง ถ้าเลือกก็ขอเยเมนแล้วกัน
ใครดีคะ
อืม
เพราะทาจิบอลชุดนี้เนี่ยเราก็เคยแพ้มา
อ่าฮะ
เราก็เคยแพ้มานะครับเจออิหร่านเยเมนนะครับแล้วก็โถ4เนี่ย โถ4
ใช่
มีคนบอกทีมไหนก็ได้ขออินโด
โถถ้าโถ
เออ
4โถ4อินโดมันไม่ค่อยเราไม่ค่อยอยากเจออาเซียนอ่ะ
UAE ไหมคะ
ถ้าเจอก็ไม่ UAE ก็ จีน
อ่า
อืม
UAE เนี่ยเรา UAE เราเจออุ่นเครื่องชนะ
ครับ
นะครับแต่ว่าโอเคทัวร์นาเมนต์จริงเราไม่เสี่ยงเอาแบบอันนี้คุยเรื่องง่ายนะ
ค่ะ
ง่ายในมุมผมอะ ผมว่าถ้าเป็นผมคืออิหร่าน แล้วก็อิหร่านเยเมน ไทยแล้วก็จีนไป โอ้ถ้าได้อย่างนี้คือโคตรดีเลย คือถ้าไม่เข้าเนี่ยก็เราก็ต้องโทษตัวเองว่าเราเตรียมทีมได้สุดเท่านี้
อืม
แต่ว่ามุมเนี้ยไม่โทษใครแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือเตรียมทีมกันดีมากนะชื่นชมทุกคนแล้วมาถึงจุดนี้ได้นะครับคือสู้เต็มที่เราก็ถ้ามีข้อความด่าน้องๆเนี่ยเราจะ
ค่ะ
support ให้เลยเพราะว่ามันเต็มระบบสุดๆแล้วเก็บตัวทุกอย่างโปรแกรมไม่พอ อยากไปคุยกับกรมพละคือแบบ พยายามมีขั้นมีตอนในการทำงานอ่ะทุกคนเห็นไงว่าเด็กมีศักยภาพที่จะไปได้นะครับผมเชื่อว่าดีพอนะ เชื่อว่าดีพอที่ น่าจะเป็น1 ใน 8ได้ถ้าเป็นสายเมื่อกี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเจอสายทีมอื่นเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ